ป๋าต๋อง Evo ด่าคนไม่เกรงใจใคร พบกันได้ที่หน้าสตรีม YouTube และเฟซ
ทั้งตัว
แหวนออก น่าเกลียดจริง
ยังวะ หมดแล้ว คิดว่าถึงไหมพวกข้างในอ่ะ ถึงไหม กูถามใครครับนี่
ทำไมไม่ถึงเราไกล
ช่วยแปลเป็นภาษาไทยด้วยได้ไหม เอ่อน้องเบอร์ตีครับเดี๋ยวพี่พาไปตายต้องห่วง
ถ้าผมตายที่ชอบไหมนะ
ถ้าไม่ตายแสดงว่าไม่ใช่ตีพี่ตีพี่ต้องตายเท่านั้น ที่หนึ่งคืออะไรเราไม่รู้จักข้างหน้าตัวหนึ่งลงละข้างหน้า
Marked a location.
นี่เลยนี่เลยเก็บมีดฟันแม่งเลยเอาเก็บมีดไปลุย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 
ไปขยี้มันให้แหลก
Marked a location.
เดี๋ยวเราไปดูไปดูเฮ้ยผมมีโซ่กูทางเขา
เฮ้ยมันขึ้นข้างบน
ตัวเอง
ยี่แม่งได้ปืน
ปืนยังไม่ได้เลยได้คูณแปด
หน้ากูเนี่ย
ตายปืนเลย
ฟันหนึ่งตายแล้วหนึ่ง
ครับจาน
อยู่ข้างบนมันขึ้นข้างบนแล้วระวังด้วยมันขึ้นข้างบนแล้วนะ
เจอปืนพกอีกแล้วไหมปืนพก
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ยิงทิ้งไปเลยเดี๋ยวเราไม่ได้ยิง
ไม่ได้เอาปืนพกมาตายอยู่ดีแล้ว
อยู่ไหนละ
อยู่ข้างบนตุนเนอร์ข้างหน้า
Marked a location.
อืมโอเคโอเคไอ้เหี้ยของเขามันดีกว่าว่ะ
เดี๋ยวพี่ฟันตายตัว
ปืนดีกว่าว่ะ
เฮ้ยพี่ฟันตายแล้วตัวหนึ่ง มันจะปืนดีแค่ไหนก็แล้วแต่เหอะ
เฮ้ยเล่นไป ไม่รู้ ลองจะลองดู เฮ้ยได้ยูเอ็มพีปะไม่ใช่ ไอ้ปืนตะบอตะแบะไอ้ที่ผา
เข้าไปล่ามันเลยไหมเข้าไปล่ามันเลยไหม
I got supplies. I got supplies.
เนี่ยมาแล้วเนี่ยมาแล้ว มาล่า มามาล่ามันจะเป็นผู้ถูกล่ามัน
ไม่รู้อะ ยู cover ข้างหลัง
เอ้ยอยู่โดนยิง
ไหนที่ไหน
อยู่ระวังนะ
บอท
โอ้โหกระทะ เม็ดเดียวรู้เรื่อง
อย่ายืนนิ่งอย่ายืน
นะ โอ้ย
มีตัวลงมีตัวลงใหม่มีตัวลงใหม่นะพวกระวังด้วย
อืมเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันไปทางขวาแล้วมันไปทางขวาแล้ว
Marked a location.
สองคนสองคนลงมา ไปสองพี่
โอเคขวาขวาขวา
ไปสองไปสอง หลังเข้าผม หลังเข้าผมว่ะพี่
มันไปสองหรือมันมาสอง
ไปสามไปสามเหลืออีกหนึ่ง
โอเค ขวาขวาขวาตรงนี้พอนเนอร์ขวาคอนเนอร์
อาจารย์เอ๋ตัวเอง
ไปสี
อุ้ยเข้าหมด
่
ไอ้ ไอ้สัตว์เอ้ยลงมาแตกเลย หมด
นี่เจอ
สวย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 
โอเค
สวยสวยสวยตึงว่าวันนี้ตึงเว้ยเฮ้ย
ตึงเว้ย โอ้ยไม่รอด
ตึงตึงแบบนี้ เป็นของใครวะ
โอ้ย จังเลย
Help!
หลังเอ้า
เฮ้ย
น้อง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 ได้ไหมพี่กำลังไปพี่กำลังไปพี่กำลังไป
อ้าว
บนเขาตัวหนึ่ง เก็บไปแล้วเก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
บนแปะทางไหน
กูหาไปเหยตัวเนี้ย ไอ้ห่า
เลือดอยู่ไม่เต็มตลอดเมื่อกี้เลยโดนยิงแล้วล้มข้างล่าง
มีตัวมามามีตัวมา ใต้มือ
Marked a location.
ครับ
น้องเอาไง
ไปมือ
น้องเข้าพี่เข้า
ใครเข้าไม่รู้ล่ะ
Yeah, boy.
ขอนะจ๊ะ
ร้อย
คูณสี่ไอ้คูณแปดคูณแปดขายมั้งนะคูณแปดขายมั้ง
โอ้ย มีตะ
คุณแปด
ไม่เอา
ไนอยู่เว้ย
อยู่ก็มีอันนึง
เฮ้ยผมเอาก็ได้ผมเจอนี่พอดี
โอเค น้องน้องเบอร์อะไรวะน้องเบอร์สามเบอร์สี่
เบอร์สี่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 ของเจ้า
เบอร์สี่
มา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 
เราเจอสไนเล่น
ดูอย่าอย่าแยกไปคนเดียวดิ
หาหาป่าหาป่าเลย
อย่างตึงหาผม
คนเดียวไงวะอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย
มันต้องอยู่ด้วยกัน อยู่คนละที่ ไปคบกันไม่ทันหรอก แล้วกากออยู่ตรงนี้นะกากออยู่ซ้ายมือนะ
ทำยาแป๊บ
กรากรากรากรอยกรากรอยอยู่ซ้ายมือบนเนี่ยแต่ว่ามีตัวอยู่ข้างบนที่จำได้อยู่ว่ามีตัวเสียงเสียงเสียงตีนตัวข้างบนเขา เปล่าวะ
Marked a location.
ใช่ไหม กากอยอยู่ตรงนี้นะ
Marked a location.
อ้าว เออลูกกระสุนอีก
คุณแม่ครับ วันนี้มีอะไรให้ลูกแดกครับผม มันอยู่บนต้นไม้เห็นแล้วอยู่ตรงนี้
Marked a location.
มันรอเราไปเปิดกากอย
กากอยเหรอ กากอยกองกอยอ้าวเห็นแล้วเว้ย เห็นแล้วเห็นแล้วเคาะได้อยู่
พี่มีเก้าลูกเองเคาะไม่ได้หรอ
เจ็บ
เจ็บเพราะเจ็บไปเลยไปเลยไปเลยไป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 ทำมันเลยไปเอามันเลย
อืมโอ้
สวย
นิดเดียวรู้เรื่อง
อะไรกันครับวันนี้ วันนี้มันอะไรครับเนี่ย
ก็คือเจอของเจอ
ทำไมวันนี้เราห้าวกันจัง <laughs> ทำไมวันนี้เราห้าวกันจัง
อยู่ขับครับผมกินข้าวมีคนขับไปแล้วกินข้าวครับกินข้าว
บอกกูหน่อยดิทำไมวันนี้มันห้าวจังวะ
หือ
ได้ได้คลิปพอดีขอบคุณน้องเบอร์น้องเบอร์สี่นะ
หิวข้าวเข้าเรือไป
ได้คลิปพอดี
ผมคือข่าวแล้วมัน
ตัดลงแม่งเลยวันเนี้ย ทำไมมันห้าวกันจังวะ ต้องขออนุญาตเบอร์สี่นะว่าเดี๋ยวพี่จะไปตัดลง
เฮ้ยแต่ผมไม่เจอสไนป์ สไนป์
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตน้องเบอร์สี่นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะไปตัดลงสักหน่อย
สไนป์ไม่มา ชัวร์ป่ะ
เอ่อน้องเบอร์สี่ครับ
เดี๋ยว ดี
ติดตาม YouTube พี่อยู่ใช่ไหม
ครับ ได้
น่าจะพรุ่งนี้ลงพรุ่งนี้แหละคิดว่านะ ช็อตเนี้ยน่าจะลงพรุ่งนี้
อืมเน่าเลยเฮ้ยแต่ก็ดีนะเว้ย น่าชื่นใจ
แต่ที่แน่เบอร์สามเป็นตัวปลอมครับผม Evo ตัวปลอม Evo ตัวปลอม
ข้างหลัง
แกนแบบ
ตัวปลอมครับตัวปลอมฮะ
Evo ตัวปลอมนะครับผม
โฟมียัง
ตัวยังไม่มีเลย
เอ็ม โฟร์ มียัง
ยัง
อ่ะ
เอออีกอันหนึ่งอยู่ไหนอะ
ทิ้งอะไรอ่ะปืนอะไร
สเกไง
โอเค
สเกกู ไป
อะไรสกา
สเกสเกกุง ปืนตั้งแต่ยุคกรุงศรีอ่ะเคยเห็นเปล่า เนี่ยยิงเป็นช่วยน้องมันหน่อยดิ
น้องเปิดกล่อง
น้องมีคนลงอีกข้างในข้างในมีคนลง
เฮ้ยมีคนโดดมีคนโดด
เข้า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 
คนโดด
อยู่โฟกโฟกโฟก โฟกอยู่ปะเนี่ย โฟกไม่อยู่นั่นไง
พี่ไปเอาไปเอาน้ำ
โฟกมีคนนั่งเข้าข้างใน
นะว่าไอผีปอบอยู่ไหนวะ
มีคนโดดทางในนะคนหนึ่ง
ไปกล่องอ่ะ ก่อนก่อนแล้วกัน เลยวิ่งสไนพอดี
มีคนโดดมาข้างในปะ
อืมแล้วโห
มันลงไหนวะ
พอจะ mark ได้ไหมพี่ว่าข้างในคือตัวไหน
ไม่รู้พี่พี่รู้แค่ว่าข้างในอ่ะ อันนี้พี่ไม่รู้จริง
หึ เพชรตินใกล้ๆแต่อยู่ตรงไหนวะ
น่าจะคนที่ ลกยิงหรือเปล่า ฝั่งนู้นหรือเปล่าฝั่งขวาหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ใกล้ๆตรงนี้
ใกล้ๆเราเหรอ
เออเหมือนใกล้ๆผมอะแต่ว่าไม่รู้มันอยู่ไหน
มันตัวเดียวนะ
I got supplies.
เจอปะ
ไม่เจอพี่ ขอบอด
เอาไป
บอทเหรอ
ไปไหม
บอทโอ้ไอบอทดอดล่ม <laughs> ไอบอทดอดล่ม มึงเอาซะกูกลัวเลยนะมึง
<laughs> ตอนแรกก็ว่ามันอยู่ใกล้ๆแต่มันตัวอะไร
โอ้ไอบอทโดดล่มไอยูก็ ขับรถชิล สวยครับน้อง
รถกลับรถให้ไงเสร็จวิ่งมาจะได้ออกเลย
ไปรับไปรับน้องไปรับน้องไป ไปรับน้องเบอร์สี่ไปเดี๋ยวพี่วิ่งไป
ไม่ไปไม่ได้เข้าไม่เป็น
เออ
เข้าไม่เป็น
ฮะ
งั้นพวกเราต้องไปหายูสินะ
ถึงแปดได้ละ
กลับรถให้อย่างเดียว
มีปลาอยู่
แห้งเหี่ยวไปซะ
ไหนรถอยู่ไหน
I got supplies.
อยู่ที่เดิม
ไหนที่เดิมตรงไหนแล้ว แล้วขับเล่นทำไมแล้วที่เดิมแล้วพี่ก็ไม่รู้รู้จุดตัวเองคนเดียวอยู่ไปไปวิ่งไป โอ้
วิ่งเดี๋ยวผมวิ่งเดี๋ยวผมเอาหมาป่าไปวิ่งหารถให้
พี่พี่เจอรถละ
ได้รถแล้วได้รถแล้ว
อยู่เร็ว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  เร็ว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  น้องมึงมาป่าพันไหนวะเนี่ยไม่กระโดดเลยกำแพง ใครก็ได้นะครับผมช่วย
พกอะ
ช่วยเติมน้ำมันให้หน่อย น้ำมันในรถนะ
มัน
สองถัง ในรถเลย
เอ้ยคนคนคน
ไหนไหนไหนฝั่งไหน
เติมไปละหนึ่งถัง
ฝั่งไหนคนน่ะ
Marked a location.
หลังหินนู่น มันหลบมันหลบมัน
Help!
ก่อนหนึ่ง
ทำไมวันนี้เรามันยังกันจังวะกูงง
I got supplies.
มีตีนมีตีน
มันบ้าน
อยู่ในห้องเนี้ยหนู
ในเลยในยัดหน้าเลย
เข้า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 ลกลกยงบนน้องขึ้นไปรอพี่ด้วยดิ โอเค ล้มล้ม สวย
ในในระยะจูบปาก
<laughs> สนายแต่จะชูปาก มึงนี่ก็โหดเกิน
เฮ้ยระยะจะปะ
มี เอ เค กับ เอ็ม โฟร์
ไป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 
เออระเบิดระเบิดระเบิดไขระเบิดไข
สอง
ระเบิดไข
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ลูกแล้วเบิดใครวะ เฮ้ยปืนใครยิงมา อ๋อบนเขา
ตาย
อืม
ไหนไหนมาให้หน่อยใส่
บนเขาเลยบนบนแท่งไอ้
Marked a location.
นั่นโดนเจาะอยู่น่ะ
โอ้ โห
Help!
เฮ้ยใครล่วงอ่ะ
โอ้โห ก็ครบเกิน
ยูลงมาทำไมอ่ะน้องลองล่วงข้างบน
อ้าว
Help!
นั่นโดนสองคนเลยพก อย่าวัดอย่าวัดอย่าวัดพก
คมเกิน
คันมาคันมา
หลบได้หลบได้หลบได้มัน มันล็อกไปเลยพี่เดี๋ยวผมค่อยๆคลานไป
ตรงนี้ลองตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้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 พี่อยู่ตรงนี้
ค่อยๆคลานหลังต้นไม้ไปพี่
Watch out!
คันเข้ามาตรงนี้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอปั๊มเสร็จแล้วเดี๋ยวขึ้นรถรถอยู่หลังบ้านอ่ะ
กำลังไปพี่
ไปกันเลย อย่างนี้ไม่ไหววะ
อ่าฮะ
ลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
มันแม่นหรือจะขึ้นไปเสิร์ฟมันล่ะ
มันลงมาแล้วคมแบบนี้ไม่เอา
โอเคเดี๋ยวปั๊มยาแป๊บนึงพี่
โอเคขึ้นรถ รถอยู่หลังบ้านนะพอขึ้นรถเลยนะ
อ่ะฮะขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นละ
ลงมาลงมาแล้วหมอป้ามันแปลงร่างแล้วลงมาแล้ว ลองเล่นฝั่งนี้แหละ เนี่ยเนี่ยโอ้ยเชี่ยแม่ง
ไปเจ็บอยู่ เจ็บอยู่เจ็บอยู่
ผมจัด
เออว่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องป๋าต๋อง Evo ด้วยนะคะ